สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับตอนนี้ฮะก็เหลือเวลาอีกแค่3วันเท่านั้นแล้วพี่หนึ่ง ครับผม
ตอนนี้ยังสดใสอยู่เลยนะ
สดใส
ไม่เหมือนคน diet เลย
พูดอย่างนี้เหมือนแบบไอ้กูไม่รู้เลยมาโอ้โหพี่ รายการนี้เราต้องแบบสดใสหน่อยไม่งั้นพูดไม่รู้เรื่องนะ
สดใสเอาโอเคโอเค
อ่ะ
นะครับก็ตอนนี้ก็จะตัด carb แล้วเนาะ
โหศูนย์มา 2-3 วันแล้วเนี่ย
โอเคเวลาตัด carb เนี่ยเราก็จะไม่เล่นหนักละเวลาไม่มี
ครับผม
carb โอกาสที่จะมีไกลโคเจนในการ protect กล้ามเนื้อมันน้อยโอกาสที่เราจะเสียกล้ามเนื้อไปค่อนข้างสูงจะเล่น2รอบ
ครับ
นะครับเช้าเย็น
เช้าเย็นนะฮะอันนี้ก็เป็นรอบแรกนะฮะ
นั่นเอง ก็จะซ้อมทั่วร่างนะครับยกเว้นขาซ้อม น้ำหนักไม่เยอะนะครับใช้2ท่าต่อ1กล้ามเนื้อ
2 5 ต่อ 1กล้ามเนื้อครับผม
ครับผมนะครับแล้วก็เล่นประมาณน้ำหนักที่ใช้ประมาณ 12-15 ครั้ง
อือฮึ
นะครับก็ถ้ารู้สึกว่ามันหนักๆก็วางนะครับ
อ๋อโอเค
อย่าฝืนเล่น
ครับคือเราไม่ต้องการให้มันฉีกขาดแล้วถูกไหมพี่
นั่นเอง ใช่นะครับเอาแค่แบบเอาแค่ตึงๆแล้วก็วาง
ครับ
นะครับให้มันทำงานเฉยๆ
โอเคแล้วนี่คือในช่วงนี้คือผมต้องงด cardio เลย
ใช่ก็ตอนนี้ก็ไม่ต้อง cardio แล้วแหละเพราะว่าเราไขมันเราก็น้อยแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เราทำมาเยอะแล้วล่ะนะครับช่วง peak week ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกครับเป็นการเล่นกับสารอาหารมากกว่า
อ่า ครับผม
นะครับก็ไม่ต้อง cardio แล้ว
โอเค
นะครับอ่ะไปเล่นกัน
ไป อันนี้ fly พี่
ไปมา 12-15 ครั้งครับ1 ไปครับ
โอ้โห ลอย
2ไปครับ3 two more 11และ12ครับโอเคพอตึงๆจะทำท่าไหนก็แล้วแต่เลยแล้วแต่เราจะชอบรู้สึกว่าท่าไหนรู้สึกมันโอเคมัน ทำให้กล้ามเนื้อเราโดนมากที่สุดก็ท่านั้นเลยนะครับ
อ๋อผมเข้าใจครับอ่าฮะ
นะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันมา
อ่าฮะ
เซตที่2นะครับแล้วเราก็จะเล่นแบบเรียกนะครับพักน้อยๆหน่อย
อือหือ
แบบให้เสร็จภายใน1ชั่วโมงแล้วกลับบ้าน
อือ
ไปพักผ่อน1วันมอครับ12เยี่ยม
อันนี้เราใช้ทั้งหมดกี่เซตอะพี่
ประมาณ 3-4 เซตครับ
โอเคครับเน้นปั๊ม
โอเค เน้นปั๊มไปนะครับ หายใจสบายๆ
แต่รู้สึกเหนื่อยนะ รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันแบบเพลียๆคราวนี้คือครั้งนี้ diet อะบอกเลยว่าผมทำมาค่อนข้างจะ 100% นะฮะคือครั้งที่แล้วบอกตรงๆว่ามันก็จะมีถั่วเข้ามาด้วยนะฮะ ถั่วในช่วงที่แบบตัด carb เท่ากับว่า carb มันไม่ศูนย์จริงๆนะฮะแต่คราวนี้มันศูนย์จริงๆ
ก็มีถั่วมา มาเซตที่3ครับ1 2นี่ครับไป3วันหมอครับ12โอเคเยี่ยม จริงๆพี่ชอบนะในช่วง peak week เนี่ยเป็น
ครับ
week ที่แบบไม่ต้อง cardio
อ่า
เล่นเบาๆเน้นนอนเยอะๆ
ครับ อ่า
ตื่นมากินตามเวลานอน
ครับ
นะครับอาจจะรู้สึกหวงๆบ้างแต่มันก็ไม่ค่อยทรมานกับการซ้อมแต่ก็อาจจะ ไปทรมานกับเรื่องการกินซะเยอะ
ครับ
แต่สุดท้าย ไป
พอเล่นอย่างนี้แล้วเหนื่อยเหมือนกันเนาะเออ
มันปั๊มไง 2แต่ก็แบบยกได้สบายๆอยู่11วันมาครับ12โอเค
อือหือ โอเค
มาวาง ไป bench press แบบเบาๆบ้าง ไป12ครั้ง
โอเค
เห็นไหมน้ำหนักที่เราเล่นก็จะแบบชิวๆใช่ไหม
โอ้โหก็ ไม่
เฮ้ยเบามาก50โลแบบ สำหรับคนที่เคยเล่น100โลแล้วมาเล่น50โลนี่ก็ สบายๆ2มาครับ3 1 2โอเคพอแล้วการเล่นปั๊มๆเงี้ยโดยที่เราไม่มีข้าวเนี่ยมันเป็นการไล่ไกลโคเจนออกก็คือช่วงนี้จะเหี่ยวๆหน่อยไม่มีคาร์โบไฮเดรตเข้าไปในกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็จะเหี่ยวๆแล้วเนี่ยเล่นยิ่งเล่นไปปั๊มไปให้มันแบบไกลโคเจนมันยิ่งหายไปด้วย
ครับ
เพื่อให้มัน neat ที่สุดเท่าที่จะ neat ได้เวลาเรา load ข้าว reverse เข้าไปเนี่ยมันก็จะได้เก็บเยอะขึ้น
พรุ่งนี้ได้กินข้าวแล้วนะฮะก็จะเป็นการโหลดคาร์โบไฮเดรตก็จะใช้สูตรเหมือนเดิมไหมพี่หนึ่ง
ใช่
คือทุกๆ3ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะกินข้าว200ไก่ 100นะครับไข่ขาวเนี่ยไม่ควรกิน
อืม ใช่
ไข่ขาวไม่ควรกินนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ท้องอืด
อืม
อะไรก็ตามที่ทำให้ท้องอืดเนี่ยไม่ควรเข้าร่างกายเลยนะครับเช่นอะไรบ้างอะพี่หนึ่งที่
ไฟเบอร์
โอเคพวกไฟเบอร์
ง่ายๆ
ถั่ว
ถั่ว
ไข่ขาว
พวกผลไม้อบแห้ง
ผลไม้อบแห้งห้ามนะครับ
อ่า
เราพูดถึงสิ่งที่กินได้ดีกว่าแค่เอากินได้เนี่ย choice น่าจะเหลือน้อย
ก็มีอกไก่
อกไก่ครับ
โอเคข้าวขาว
ข้าวขาว
มัน
อ๋อมันคือมัน
ม่วงมันอะไรมันฝรั่งได้
ญี่ปุ่นได้มัน
ได้
โอ้โอเคครับ
โอเค แต่ที่กินได้น้อยๆก็คือน้ำ1 2 11 12โอเคเยี่ยม
โอเค
2เซต2เซต
ครับผม โอเคเท่านี้เราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องกินอะไรบ้างนะฮะ
อืม
อย่างมันญี่ปุ่นเนี้ยแทนข้าวได้ ไม่ควรทุกมื้อถูกป่ะพี่
ใช่ไม่ควรทุกมื้อมั้ย
ยังไงข้าวขาวน่าจะดีสุด
ใช่ก็สลับได้
โอเคครับ
เอาไว้แก้เบื่อ
ครับผม
อืม
แต่ถ้าจากไขมันเนี้ยเราจะเป็นไหมว่าพี่คือตอนนี้แคลอรี่สมมุติเราตัดไขมันออกอย่างเงี้ยแคลอรี่แน่นอนอยู่แล้วมันจะต่ำมาก
อ่า อือหือ
อาจจะเหลือแค่พันต้นๆอย่างเงี้ย
อืม
เราจำเป็นไหมว่าต้องกินน้ำมันมะกอกเข้ามา
ไม่ต้องไม่ต้องจริงๆแล้ว ให้โหลดข้าวทุก3 ชั่วโมงอะแคลอรี่ไม่
ไม่น้อย
น้อยไม่น้อยอยู่แล้วเออ
อ่า
ไม่พันต้นๆแน่นอน
ครับ
2,000กว่าแน่นอน
อ่า200ก็คิดง่ายๆ100 กรัมก็100แคลอ่ะ
เออก็คิดดูเลยกินประมาณพันกว่าแคล
อืม
อ่า
เฉพาะข้าวนะ
เออ ไป หนึ่ง สอง หนึ่ง สองโอเค แต่จริงๆไขมันก็ยังกินได้แหละนะครับก็ถ้าไขมันถ้าเลือกกินก็เป็นน้ำมันก็โอเค
ครับ อ่าฮะ
น้ำมันมะกอกได้อยู่ถ้าแบบกังวลใจแบบอยากให้มีแบบ มีน้ำมันเข้าร่างกายนิดหน่อยอะไรพวกเนี้ย
อันนี้เอาตามที่โค้ชว่าเลยว่าจำเป็นไหมที่ต้องได้รับ ในช่วงเนี่ย
ก็จริงๆแล้วกินก็ได้แต่ก็คือก็ต้องอยู่ด้วยว่าคนกินปกติกินแล้วบวมหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ต้องสังเกตร่างกายตัวเองก่อน
ใช่ใช่แต่ก็คือถ้าอย่างพวกไขมันแบบ อย่างถ้าพี่กินอ่ะพี่จะกินเป็นพวกไข่แดง
อ๋อโอเคอย่างนี้มื้อเช้าสุดผมสามารถที่จะกินไข่แดงได้ดิ
อ่า ใช่ใช่กินเอาไขมันเข้าร่างกายอะไรประมาณเนี้ยนิดนึง
อ๋อ โอเค
ช่วงก่อนที่เราจะไปแข่งแล้วเนี่ยพี่จะกินไข่แดง
ครับผม
พี่ไม่กินไข่ขาวเขากินพี่กินไข่แดงแทนเพราะว่ามันย่อยง่าย
โอเค
อะไรก็ได้ที่รู้สึกว่ากินแล้วย่อยย่อยง่าย
อันนี้ถามสมมติถามเป็นความรู้อย่างเงี้ย
ๆอ่า
ไขมันเนี่ยเราควรที่จะกินกี่กรัมของน้ำหนักตัวที่แบบเนี่ยก่อนแข่งเงี้ย
ก่อนแข่งก็กินเท่าเดียวพี่ว่าก็พอแล้วล่ะ
โอ้เท่าเดียวก็เยอะอยู่นะ
เออพอแล้วพอแล้วได้อยู่ได้อยู่
เออโอเคก็ดูสารอาหารจะค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าวัตถุดิบนะครับที่มันไม่ให้ทำให้ท้องป่องหรือว่าท้องอืด
อืม อืม อ่า ไปสุดท้าย หนึ่ง สอง สองโอเคพอ มาไหลมา
โอเคครับ
ไซเลสลอก็ได้ครับ
เล่นปกติเลยนะพี่
อืม
กี่ทีอะพี่หนึ่ง
15ทีครับหนึ่งนะครับสอง สามดีครับ สี่ สี่และ ห้าสบายเป็นไงบ้างตอนนี้น้ำหนัก
น้ำหนัก78พี่คราวนี้
เออโอเค
ตามแผนเลยที่พี่หนึ่งบอกว่าให้
อ่า
พออัพประมาณเท่านี้
อ่าโอเค
ครับหน้าท้องก็ อยู่ประมาณอย่างนี้
อ่าเอาไว้
นะวันนี้
เออบางมากโอเคตัด carb น่าจะเหลือใต้ตัดน้ำก็น่าจะเหลือ76ตอนแข่ง75 76อืม
ครับ อันนี้คือสภาพที่บอกได้เลยว่าดีที่สุดแล้วตั้งแต่เกิดมานะครับ
อ่า
คือชัดที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็กล้ามสำหรับผมเนี่ย
<laughs> อ่า
ด้วยตัวผมเองดีที่สุดแล้วนะฮะ
อืม ยังดีได้มากกว่านี้อีก
ครับผมก็เดี๋ยวเนี่ย้
ต องเป็นปีหน้าปีต่อไป
ใช่ ก็คงเกริ่นกับท่านผู้ชมก่อนว่าผมก็จะให้พี่หนึ่งเนี่ยดูแลผมไปตลอดนะครับผมว่าบางคนถามว่าเอ้ยจบรายการนี้แล้วจะไม่แข่งไหมต้องบอกเลยว่าผมมีแข่งต่อนะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเราต้องลงรายการไหน
อืม
แต่คราวนี้ต้องพร้อมจริงๆนะถึงจะลงไม่ใช่
อันนี้ก็แบบเราก็จะแบบทุลักทุเลมาตั้งแต่แรกก็มาจริงๆแล้ว
ครับ
มันก็เตรียมตัวก่อนแข่งแค่4 เดือนเนาะ
ครับใช่
ใช่แล้วก็ระหว่าง4 เดือนนั้นไปติดโควิดอีก3 เดือน
ใช่
แล้วมันงานแข่งก็เลื่อนอีก
ครับ
แล้วก็ เขาเรียกนะเละเทะไปหมดเลย
เละเทะเราไม่รู้เลยแผนเมื่อไหร่ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับตัวผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งล่วงหน้าก่อนเลยละกันเนาะสำหรับแบบคอนเทนต์นี้ที่ให้ความรู้กับพี่ๆน้องๆที่อยากที่จะประกวดเนาะโอเคใครที่ดูคอนเทนต์นี้แล้วและอยากประกวดเนี่ยก็แนะนำว่าก็ลองดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับถึงตอนนี้ว่าผมทำอะไรบ้างแล้วก็ลองไปปรับใช้กันดูเนาะ
ใช่จริงๆแล้วยังไม่เคยพูด ในช่องของใครนะ
ครับ
เกี่ยวกับรายละเอียดลึกๆนี้นะ
อ่าฮะ
ปกติจะเป็นความลับนะครับก็คือจะรู้เองนะครับแล้วก็เห็นนักกีฬานี่เอามาเผยแพร่เยอะ
อ่าฮะ ครับผม
โอเคประมาณนั้น
ก็นี่บอกเกือบหมดแล้วนะ
มาที่สองไป หนึ่ง ไปสอง สาม สี่ดี ห้า สี่ ห้าโอเค เดี๋ยวเล่นท่านี้4เซตแล้วก็
ครับผม
เพจสัก3เซตก็พอชัดกว่าแมตช์ที่แล้วเยอะนะ
ครับดีกว่าเยอะเลยแบบรู้เลยว่าจริงๆแล้วบอกตรงๆว่ามันอยู่ที่ระยะเวลาด้วยแล้วก็อาหารเนี่ยสำคัญมากๆนะฮะไม่ใช่แบบว่าอาจจะแบบสักแต่ซ้อมซ้อมซ้อมอย่างไม่ได้นะ
อืม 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 นะสีผิวด้วยสำคัญ
คราวนี้คือมีคนส่งรูปมาแล้ววันนั้นน่ะ
ขาวไปหน่อย
กรรมการบอกเลยว่าแบบเฮ้ยโอ้โหสว่างไปนะ
เดี๋ยวต้องดำกว่านี้เดี๋ยวต้องลงโปรแทนเดี๋ยววันพฤหัสเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวมาลงโปรแทนก่อน
นะฮะ
นะครับให้ผิวพื้นดำก็คือมาที่แล้วก็บอกอย่างที่บอกว่าทำไปประมาณเราก็
โอเค อ่า
70%
ครับก็เกริ่นไว้ก่อนอยู่แล้วนะฮะ
เกิน ไว้ก่อนแล้วก็คือแบบไม่อยากให้แบบคืออะไรนะลงก็ลองผิดลองถูกก่อน
ครับ
นะครับว่าผิวประมาณนี้แบบทาดิมแทนอย่างเดียวแล้วขึ้นไหวไหม
อือหือ
สรุปแล้วไม่ไหว
ครับ
<laughs> ต้อง
ไม่ไหว
ทาโปรแทนด้วย ทารองพื้นก่อนแล้วก็ค่อยทาสีทับนะครับ 1 2 3 1 2 3ดีครับไป4
อืม
5 4วันหมอครับ5เยี่ยม
โอเค เดี๋ยวจบรายการนี้เอาให้ทั้งหมดก่อนเดี๋ยวผมจะ
อืม
มาซ้อมขาพี่หนึ่งสัก section หนึ่งแล้วกันว่าอยากรู้ว่า
อืม
เฮ้ยมันเป็นโมเดลเนี่ยจะต้องฝึกยังไงบ้างครับสำหรับการซ้อมขาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันควรจะเล่นถูกป่ะพี่
ควรจะเล่น
อ่า
นะแต่มันไม่เกี่ยวกับเป็นโมเดลหรอกมันไม่เกี่ยวกับแบบคนเราก็ควรจะเล่นขาบ้าง
อ่าใช่ใช่ใช่
นานแต่ก็ดูว่าวิธีการซ้อมของนักกีฬาจริงๆอ่ะ มันก็จะ เข้มข้นกว่าปกติหน่อยนึง
ครับ อืม
นะครับ
โอเคจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาจะใช้เทคนิคอะไรแล้วก็มีท่าเล่นอะไรบ้างนะฮะ
นั่นเองมาเซตหนึ่งสุดท้ายละ2 3
อืม
4วันมา
อืม
5
อืม
โอเคเดี๋ยวเราใช้ machine โหลดเพจอ่ะเก็บเลย
โอเคครับเอาดันเลยวะพี่
นั่นเลยนั่นเลย 1 2
ไม่เคยเล่นเครื่องนี้เลยนะ
3ดีป่ะ
อืมโดนดี
4วันมา5เยี่ยม4 5 3 4วันมาครับ5สุดท้ายละ1 2 3ดีครับ3 4วันมา5โอเคไปหลัง
10
ไปครับ11วันมา2เยี่ยม3 4 2 more 1 more 2โอเค
อันนี้ผมต้องปั๊มถึงวันไหนอะพี่หนึ่ง
ถึงวันพุธ
พุธก็คือพรุ่งนี้
ใช่ใช่ปั๊มกินข้าว เสร็จแล้วก็ปั๊ม
ครับ
ใช่ แล้วก็ ปั๊มอีกรอบแล้วกินข้าวอีกวนเข้าไปให้มันฟู
ฟูขึ้น
ใช่
ที่เหลือก็คือไอ้วันก่อนแข่งวันพฤหัสเนี่ยกินอย่างเดียวละ
กินนอนฉี่2ไป
12แล้ว โอเค โรย
โลไปครับ1ดีครับ2 3 2ที11วันมา2โอเคเยี่ยม
จากที่เล่นมาเนี่ยก็คือพี่หนึ่งก็ให้เล่นครบฟังก์ชันเนาะหมายความว่าแบบอกเนี่ยก็จะมีมุมของ press กับ fly ถูกไหม หลังก็จะมี pull กับ row
ใช่
ไหล่เนี่ยก็จะมี lateral แล้วก็ press อะไรอย่างเงี้ย
4 5 11 one more 2เยี่ยม4 5 11 12โอเคเซตเดียว
ครับพี่
10 11อีกทีหนึ่ง2หน้าแขน
อะไรท่าไหนพี่ curl ธรรมดานะ
ใช่สบายสบาย ไม่มีเทคนิคอะไรเลยนี่เห็นป่ะ11 12ตึงไหม
ตึง
ตึงแค่นั้นแหละพอละวาง
โอเค
1นะ two more 11 12ดี4 5 11 12 10 1 one more ครับ2โอเค มาเบาๆ
12ทีไหมพี่
12ถึง15 12ทีก็ได้ไป2ไปครับ3 3 4 5เยี่ยม
เย้
9 10 4 5 12 13 14 15 10 1 2 3 4วันมาครับ5เยี่ยม
โอเค
เสร็จมาเช็คสภาพ
ครับผม
มา ดีกว่าพัทยาเยอะ แน่นกว่าใหญ่กว่า อืม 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 เริ่มแห้ง อืม นี่หลังหน่อย อืม อ่ะ อืมโอเค ระวังนะขาชิดนะตอนโพสอะ
อ๋อโอเคครับ
อืม
อย่างนี้
อืม อืม น้ำอย่างเดียว
โอเค
อืมได้สภาพโอเค
นี่คือตอนนี้ก็เป็นการปั๊มนะฮะผมว่าปั๊มพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเต็มๆนะฮะ
อืม อืม อ่า
แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยก่อนแข่ง1วันเนี่ยผมก็จะต้องพักแล้วก็คือไม่ปั๊มแล้วนะฮะ
อืม อยู่เฉยๆครับ
โอเค สรุปกันเลยนะก็คือผมต้องปั๊มอย่างเงี้ย2รอบ
อืม
นะครับก็คือ total body เลยที่ไม่มีขานะฮะ
ใช่ อืม
โอเควันนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วพี่หนึ่งก็
อ่า
การบ้านของวันนี้ของผมก็คือกลับไปปั๊มนะครับอีกรอบหนึ่งตอนดึก
อ่าใช่ ใช่แล้วครับแล้วก็ เดี๋ยววันพฤหัสนะครับเดี๋ยวมาทาสี
วันพฤหัสคราวนี้คือเป็นข้อเขาเรียกว่าเป็นทริคเนาะก็คือก่อนเราแข่งวันศุกร์วันพฤหัสเนี่ยเราควรจะมาทาสีทีนี้คนสงสัยว่าเรานอนยังไง
อืม อ่า ใช่ นอนยังไง30 นาทีมันแห้งแล้ว
อ๋อโอเค
ใช่มันเป็นแบบสีแบบแลกเกอร์
อ๋อก็คือการรองพื้น
อ๋อมันเคลือบ ใช่เป็นรองพื้นโอเค
โอเคแต่ว่าก็แนะนำไหมว่าต้องใส่เสื้อหรือว่า
ก็เอาเสื้อดำมาแล้วกันเสื้อดำกางเกงดำ
อ๋อเสื้อดำแล้วกันเนาะ โอเคได้ครับ
นะครับจะได้ไม่เลอะโอเค
โอเคก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดกันนะว่าในวันพฤหัสก่อนเตรียมตัวแข่งในวันศุกร์เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะ
ได้ครับผม
โอเคก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งมากครับวันนี้ครับ
ไว้เจอกัน ครับสวัสดีครับ